กลับมานะคะกับช่วงนี้ในช่วง5สอนะคะ
5สอนนี้ของเราเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่แบบอยากจะบอกว่า สุดยอดมากเลยนะของฝั่งคนนี้เขาจะเป็นแบบ
เบาๆแบบ angel angel อะไรอย่างเงี้ย
ของผมก็จะเป็นฝั่งน่ารักมาก
โอ้โห
เลือกใครก่อนดีกว่าเลือกแบบไหนก่อนดีกว่าอะ
ขอ soft ๆแล้วกันเอา
ทำไมอ่ะ
soft ๆง่ายๆก่อน
ทำไมอ่ะ
พี่แมนเลยค่ะ
อ้าว
โอเค สอนแรกของผมพี่น้องชาวไทยครับสอนรู้สอนเห็นครับผม
แถวบ้านเรียกซอสใส่เกลือค่ะ
เย่ไอ โซนนี้มีลิ้นชักครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสอดรู้สอดเห็นนั้นมันมีอะไร เธอมีปืนด้วยครับคุณผู้ชมครับ และ เธอมีพรีม พรีมคืออะไรวะ
ยาทากากเกลื่อนค่ะ
ยาทากากเกลื่อนแหละฮะพรีมถ้าเลือดประจำเดือนมาเอ๊ะ ไม่ใช่ละ มันคือ การห้ามการควบคุมอะไรบางอย่าง กล่องแบล็คเบอร์รี่ครับผม สอดรู้สอดเห็น นะครับ
จบแล้ว
ถือว่า ผ่านครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมค่ะมาถึงสอแรกของปีใหม่กันแล้วนะคะสอสวยงามค่ะคุณผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะ เฮ้ย
ไม่ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย ห้ามไปสินี่แขกรับเชิญของเรานะคะแหมใครจะไปเทียบเธอได้อ่ะ
แน่นอนค่ะ ดิฉันไม่ค่อยชอบพูดความจริงค่ะ
โอ้โห โอ้โห เต็มตาขนาดนี้นะคะงั้นปีใหม่ให้ บ็วยหวานผ่านเลยค่ะ
สอนี้นะครับเข้ากับเธอมากนี่คือสอเสียงนั่นเองนะฮะ และสอเสียงนี้ผมเชื่อว่า บ็วยหวาน น่าจะทำได้ดีมากในช่วง feeling ของบ็วยหวานเนี่ยนะฮะ feeling ที่มันรู้สึกว่าเริ่มระทวย เสียงที่มันจะหลุดออกมา มันจะมีเสียงออกมาว่าไงอย่างนี้เดี๋ยวผมจัดให้เป็นเลเวลเลยนะฮะ บ็วยหวานครับ
ค่ะมีอะไรจะเสียแล้วค่ะ
กินนะครับ บ็วยหวาน จินนิดหนึ่งนะครับบ็วยหวานจินนิดหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆบ็วยหวานจินนิดหนึ่งนะครับสมมติว่าเลเวลแรก เสียงที่มันจะเกิดขึ้น เป็นยิ่งไรครับบ็วยหวาน
อืม อ่ะ อ่ะ
แล้วถ้า
มันไม่ใช่แล้วเมื่อกี้มันเหมือนเป็นลมบ้าหมูนะคะ
พูดได้คำเดียวครับคุณผู้ชมครับว่า ผ่านครับคุณผู้ชมครับ
สอต่อไปของปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นสอสะอาดนะคะโหปีใหม่คิดว่ามุมนี้นี่เป็นมุมที่นอกจากสะอาดแล้วจะศิวิไลอลังการมากด้วยนะตัวเองชอบอยู่ในนี้มากเลยใช่ไหม
ถูกต้อง ที่นอนค่ะนี่ห้องนอนค่ะแล้วก็
โอ้โห
เป็น ห้องแต่งตัวเบาๆด้วย
ไม่เบานะเนี่ย ถามว่าเรียกว่าเบาเหมือนมันจัดหนักมากเลย คุณเป็น MC ใช่ไหมคะ
นิดนึงค่ะ
ไหนไหนแนะนำมุมนี้ตรงนี้หน่อยสิ
อ่ะเครื่องสุขภัณฑ์ค่ะ เครื่องดื่มที่เอาไว้รับแขกก็คืออยู่ในนี้นั่นเอง
ทำไมอ่ะ
ค็อกเทลค่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ข้างในเป็นน้ำค็อกเทล
จริงดิ
สีสวยงามค่ะชิมไหมคะ
เอาไหนชิมให้ดูหน่อย
สีฟ้า
ล้อเล่นนะไม่ใช่นะนี่ก็เล่นซะเดี๋ยวคุณผู้ชมเชื่อมุมนี้นะคะปีใหม่ขอให้ความสะอาดนะคะบ็วยหวานผ่านเลยค่ะ
เอาละครับมาสอต่อมา และสอนี้ครับนั่นก็คือสอแสบนั่นเองฮะสอแสบเนี่ยเราต้องหาต่อไปเมื่อกี้เสียงแล้วเนี่ยได้ใจมากสอแสบนะฮะขออนุญาตหานิดหนึ่งนะครับผม
หาก่อนนะครับผมว่า มีตรงไหนบ้าง
และแล้วครับ สาวคนนี้มีอุปกรณ์บางอย่าง ที่เอาไว้ใกล้มือบริเวณหัวเตียง
เอามันออกได้ด้วยเหรอ พี่แกล้งหนูพี่เอามาซุกข้างหนูอ่ะ
โอ้โห มีการบอกว่า
ไม่มีอ่ะจริงๆไม่มีเขาซุกอ่ะ
มีซุกอะไรล่ะครับผม ประเด็นมันคือว่าเสื้อกันฝนหนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด3ชิ้นผมปิดแบรนด์ก่อนมี3ชิ้นครับแต่ในมือผมมีเพียงแค่2ชิ้น ในกล่องนี้ไม่มีแล้วฉะนั้นไอ้ด้านใดด้านหนึ่งของนี้มันไปไหน
มันหล่นระหว่างทางค่ะ
ชัวร์เหรอครับเพื่อนหวาน
มีข้อผิดพลาดทางการขนส่งค่ะ
ฉะนั้นชิ้นนี้ อันนี้เก็บนะครับผมส่วนนี้ผมฝากไว้ที่บ็วยหวาน ครับ
ค่ะแล้วเราก็จะใช้ด้วยกัน
ใช่แล้วครับบ็วยหวานครับและแน่นอนครับสอแสบครับผมผ่านครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะสอต่อไปของปีใหม่นะคะสอสวยงามค่ะ ไม่ใช่ <laughs> พอก่อนเอามุมนี้ตัวเองบ็วยหวานแต่งสวยใช่ไหม
โอเคค่ะใช่แล้วค่ะมุมนี้เป็นแต่งสวยหรือว่าอยากจะเบาๆก็มีนะคะ
ฮะ
<laughs> แล้วก็เก็บแล้วก็เป็น
อ๋อ
บางกรอบรูปสุดที่รักของหนูเองค่ะ
ใครอ่ะเฮ้ยนี่ถ่ายตัวจริงเลยปะ
อันแน่นอนค่ะรุ่นนี้ไม่มีเฟกค่ะ
โอ้โห
ดิฉันกินแล้ว <laughs> มีหลักฐานค่ะ
โอเคมุมนี้คือรูปสวยมากคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะบ็วยหวานบ็วยหวานหมดเลยใช่ไหมอ๋อโพส
ใช่ค่ะรูปถ่ายงาน
สาระแอคโอ้ยคุณผู้ชม ทางโพสก็สวยนะคะคนก็สวยอย่างนี้มุมนี้ไม่ใหม่ขอให้ผ่านไปเลยละกันค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งสอครับคุณผู้ชมครับกับสอสยบ ผมว่านะเราสอสยบเกี้ยวก่อนดีกว่า
ไม่รู้
เดี๋ยวผมขอดูเลยนะฮะเอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆในห้องนี้นะฮะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันใช้ทำอะไรนะฮะไอ้นี่อะไรฮะ
ถูกต้อง
โอ้ยจริงมาก
ของทุกสิ่งอย่างในห้องนี้เนี่ยนะคะมันสามารถใช้เป็นอุปกรณ์สร้างบรรยากาศได้หมดเลย
อันนี้ผมดูได้ไหมครับดูได้แหละครับผมรู้ขอบคุณครับ เยอะมากอะ
มันไม่มีเห็นไหมว่าเขาเป็นคนธรรมะธรรมโม Oh my god
สิ่งที่ผมเจอครับนี่ไงโอ้ยนี่เรื่องนี้น่ารักน่ารัก
แต่ออกมาแล้วพี่ต้องเปิดค่ะนี่มันเป็นกฎค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดดูเนี่ยมันก็เหมือนเดิมถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า บ็วยหวานนั้น สามารถ present แผ่นนี้ให้มันรันจวนใจมากกว่าเนื้อหาในแผ่นได้ลองดู
จริงๆแล้วแผ่นนี้ไม่มีอะไรค่ะสอนการทำผมอะไรอย่างเงี้ยก็สอนการ ออกกำลังกายบริหารแบบว่าหลายๆท่าอะไร
Example
ใช่
ผมพูดได้คำเดียวคุณผู้ชม
อะไรเนี่ย
เอาไมค์คืนไปเลย
มาทำท่าใหม่ด้วย
ครับคุณผู้ชมครับ
สอต่อไปค่ะสอของปีใหม่นี่คือสอสร้างสรรค์นะคะบ็วยหวานค่ะ บ็วยหวานมุมนี้เนี่ยปีใหม่สะดุดตาตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วตัวเอง
ค่ะ ใช่ไหมค่ะข้างหลังนี่ใช่ไหม
ใช่มันเป็นหุ่น แล้วแววว่า
มันเป็น
โอเคนะ
คือตัวเองไปซื้อมาจัดการแบบแต่งตัวอะไรเองหมดเลยใช่ไหมแล้ว
ใช่ ค่ะเอาไว้ดีไซน์ชุดว่า ชุดที่เราไปถ่ายแบบมาอะไรนั่นนู่นนี่อะไร
นี่ตัวเองเขาเห็นสายสะพายนี่คือตัวเองไปประกวดอะไรมา
มีซุปเปอร์คลับค่ะ
นี่คือประกวดอะไรอะคะเป็นเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ปะ
พริตตี้ค่ะพริตตี้ของรถแข่ง
โอ้ แล้วนี่คือได้รางวัลชนะเลิศเลยใช่ไหม
โลรองชนะเลิศค่ะได้ที่สอง
โอ้ยนี่ก็เลิศแล้วนะโอ้โห
จับฉลากเอา
เห็นขนาดนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าพี่ใหม่ไม่ให้ผ่านเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะผ่านเลยแล้วกันค่ะ
เย้
เอาละครับมาถึงสอสกปรกกันบ้างฮะสอสุดท้ายของผมครับคุณผู้ชมครับสอสกปรกครับไมโครเวฟดูสะอาดดีขอเปิดตู้เย็นนะฮะ
เอาได้ค่ะ
คือโซนนี้ครับเป็นโซนฟอสซิลครับคาดเดาว่าน่าจะอยู่ในนี้เนี่ยนะครับมาตั้งแต่ยุคนะฮะเป็นยุคน้ำแข็ง ตอนต้นนะครับก็จะดูแน่นเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับส่วนข้างล่างนี้นะครับพูดตามจริงนะ อันนี้ไม่กล้ายุ่งจริงๆครับเพราะว่า ในโซนนี้เนี่ยฮะจะเป็นโซนสาหร่ายนะครับที่มันเป็นตะไคร่น้ำที่เกิดขึ้นมา อาจจะเป็นแบบสไปรูไลน่าก็ได้นะครับผมนะฮะ
ใช่
ถ้าเอามือล้วงเข้าไปปุ๊บนะครับมือคุณอาจจะหายเข้าไปในนี้ได้อาจจะหลงเข้าไปในโซนนี้ได้ฮะตู้เย็นคุณนี่กิมมิกมากเลยนะฮะมีแบบ สารพัดสารเพเลยทีเดียวนะฮะ
อือหือ
สอนระบบครับพูดได้คำเดียวว่าผ่านครับคุณผู้ชมครับ
ยังไม่ใช่ชุดโปรดใช่ปะเฮ้ยแต่สวยมากเลยคุณผู้ชมมาแล้วคุณผู้ชมค่ะพี่ใหม่กำลังเลือกเสื้อผ้ากับน้องบ็วยหวานกันอยู่นะคะโอ้โห
แต่งตัว
เสื้อผ้าเยอะมากเลยนะคะแล้วรู้สึกว่าแต่ละชุดนี่นะจะเป็นแนวแบบว่าตามสไตล์ของบ็วยหวานเลยใช่ไหม
เยอะมาก
เซ็กซี่เปรี้ยวซ่านะคะ
เอาไปบริจาคหลายครั้งแล้วแต่เขาไม่เอา เพราะว่าเขาไม่กล้าใส่
ทำไมอ่ะ โอ้โห
ชุดของดิฉันไม่มีใครกล้าใส่เลยนี่คืออย่างชุดนี้คือสุภาพที่สุดแล้วให้เกียรติที่สุดแล้ว
นี่คือชุดที่ตัวเองบอกใช่ไหม
นี่คือชุดนี้ชื่อว่าชุดคนดีๆเขาไม่ใส่กัน
โอ้ยสวยนะเราว่า
ถูกใจเสือป่าค่ะเห็นเลย
โอเคคุณผู้ชมค่ะ สวยเปรี้ยวซ่าขนาดนี้เซ็กซี่สุดๆเลยค่ะปีใหม่ให้ผ่านเลยค่ะ
ผ่านค่ะ
คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะ5สอของปีใหม่และพี่แมนมารุนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยยัง
ยังครับ อีกหน่อยฮะ
อีกนิดนึง
เดี๋ยวช่วงหน้าแหละรับรองว่า เอางี้แค่5 สอ มันขนาดนี้ แล้วช่วงหน้าคิดว่าเราจะไปเจาะลึกจริงๆ และจะมีอะไรหลายอย่างที่เราจะได้เห็น character แบบชัดเจนของบ๊วยหวานจะเป็นอย่างไรคุณต้องกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับในช่วงทอล์กกับ
ค่ะ
พบกับเธอ
เธอสักครู่
รถไฟชนกันค่ะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็คือ sex toy ของบ็วยหวานนะครับ
อยากเห็นแล้วอะ
โอ
ไม่ไหว้แล้วอะยัง
เมื่อกี้เขาแอบโอ้
ไอ้ มีกางเกงโยนมาก่อนด้วย มีเสื้อด้วยเอาไอ้ตะข่ายด้วยนะออกไป